เราคนที่เสนอเลื่อน และยกเลิกใช้4มาตรานี้คุณไม่เข้าใจถึงชีวิตและจิตใจของผู้ที่ สูญหาย และอุ้มซ้อมทรมาน ไม่มี จิตใจที่ คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เลย ไม่ใช่แต่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ครับพี่น้องชาวม้งเราเอง สูญหายโดยที่ไม่มีชื่อ ไม่ใช่น้อยเลย นะครับท่านประธานครับ จะทำยังไงให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นในประเทศนี้ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์สมาชิกสภาผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขออภิปรายในฐานะ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มเปราะบางกลุ่มชายขอบนะครับ ในพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันปราบปราม การทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ท่านประธานครับ เสนอจากคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ แก้ไขเพิ่มเติมจริงๆครับท่านประธาน เพิ่มมาตอน 4 โมงเย็นครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเติมมาหลังจาก 4 โมงเย็นครับ ก็เป็นข้อสงสัยว่า พระราชกำหนดนี้ ฝ่ายบริหาร จะมาอุ้มฝ่ายนิติบัญญัติหรือไม่ครับท่าน เราไม่สูญหายด้วยครับ ผมขอเท้าความนิดนึงเพื่อให้พี่น้อง ที่ไม่ทราบพระราชบัญญัตินี้พระราชกำหนดนี้นะครับในส่วนที่3ข้อมูลประกอบกับพิจารณาประเทศไทย กับการ ออกกฎหมายนะครับ การทรมานและทำให้บุคคลสูญหายก็อ่านนิดเดียวนะครับในอดีตที่ผ่านมาการปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาโดยองค์กรหรือเจ้าหน้าที่รัฐ ต่อผู้ ถูกกล่าวหาบางกรณีจะใช้วิธีการพิสูจน์ความผิดด้วยการซ้อมทรมาน นะครับท่านประธาน ทำไมต้อง แก้ไขเพิ่มเติม แค่4ข้อนะครับในมาตรา22 23 24 25สาระสำคัญของ3มาตรานี้4มาตรานี้ เป็นสิ่งที่ต้องยืนยันว่านั่นคือการประจักษ์ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ที่ถูกกล่าวหาและผู้ที่ถูกจับกุม นะครับทำไมต้องเลื่อนไป ผมคนหนึ่งครับ ไม่เห็นด้วยและขอ คว่ำพรบฉบับนี้ครับขอเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เนื่องจากวิถีชีวิต วิถีดั้งเดิมนะครับที่เราอยู่กับธรรมชาติเราคือคนที่อยู่ห่างไกลอยู่ในป่าในเขาอยู่ชายฝั่งทะเลอยู่ในป่านะครับ กลุ่มชาติพันธุ์คือกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงในการ ถ้าประกาศและอนุมัตินะครับพรกฉบับนี้ใช้ เราสุ่มเสี่ยงที่ไม่ได้เข้าถึงความยุติธรรมครับท่านประธาน ประเด็นต่อไปครับ เราคือกลุ่มที่ ได้ประจักษ์แล้วได้สูญเสียมี ส่วนได้เสียกับพรกฉบับนี้นะครับ ขอเอ่ยถึง พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์โดยเฉพาะกลุ่มกะเหรี่ยงที่ ใจแผ่นดินนะครับ คุณบิลลี่ ถ้ามีพรบฉบับนี้ ก่อนหน้า10 ปี 20 ปี ผมเชื่อว่าคุณบิลลี่ยังมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ ถ้ามีพรบฉบับนี้ประเทศไทยมีกฎหมายแบบนี้ ไม่ซ้อมทรมานไม่อุ้มหาย ทนายสมชาย นิลไพจิตร จะไม่สูญหาย ทนายที่ทรงคุณค่าของพี่น้องคนจน ผมได้มีโอกาสพบกับครอบครัวหลายท่าน ทั้งที่ สูญหาย ในประเทศและนอกประเทศ ท่านประธานครับ เราคนที่เสนอเลื่อน และยกเลิกใช้สี่มาตรานี้คุณไม่เข้าใจถึงชีวิตและจิตใจของผู้ที่ สูญหาย และอุ้มซ้อมทรมาน ไม่มี จิตใจที่ คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เลย ไม่ใช่แต่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ครับพี่น้องชาวม้งเราเอง สูญหายโดยที่ไม่มีชื่อ ไม่ใช่น้อยเลย นะครับท่านประธานครับ จะทำยังไงให้ ความยุติธรรมเกิดขึ้นในประเทศนี้ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติในสภาแห่งนี้ผมขอเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องสสทุกท่านนะครับ ถ้าเรายังตระหนักว่าเราคือผู้แทนจากประชาชนผมคนหนึ่งแม้จะอยู่ในป่านะฮะอยู่ในกลุ่มเปราะบางกลุ่มชายเขาชายขอบผมตระหนักและสำนึกในหน้าที่ของผู้แทนปวงชนชาวไทยเสมอว่าเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ว่าวัฒนธรรมใดกลุ่มชนใดจะต้องได้รับความคุ้มครอง จากกฎหมายที่เป็นธรรมที่สุด และสภาแห่งนี้จะพิสูจน์ในวันนี้ว่าเราให้เกียรติศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือไม่ ขอเชิญชวนพี่น้องสสทุกท่านนะครับใช้สิทธิ์ ใช้เสียงที่ประชาชนมอบหมายมา กำหนด พระราชกำหนด ฉบับนี้ เพื่อเห็นแก่ ผู้ที่ สาบสูญ สูญหายซ้อมทรมาน เพื่อเป็นการถ่ายโทษถ่ายบาปให้กับผู้ที่สูญหาย ครั้งสุดท้ายด้วยครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ